เนี่ยที่เราเล็งเอาไว้คือเราเล็งอันนี้อยู่เว้ยลิง แทนแทนแทนเป็นไงล่ะ คือแบบน้องน่ารักมาก
PangPonjs.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pangponjs นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็ได้ย้ายมาอยู่ที่หอใหม่ของเราแล้วเนาะ แล้วก็มีของบางอย่างที่เราจำเป็นจะต้องซื้อเพิ่มนะคะ ซื้อมาที่หอนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปซื้อของเข้าหอกัน แต่ว่าเราจะไปซื้ออะไรบ้างนะคะ ก็ไปติดตามชมกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค วันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลย ทุกคนคือร้านเนี้ยของเยอะมาก แล้วคือเราก็ชอบมาซื้อของร้านนี้บ่อยๆนะคะ คือก่อนที่เราจะมาซื้อของเข้าหอเราต้องมีการจดแล้วก็โน้ตไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่โน้ตเอาไว้อะเราจะซื้อของสเปะสปะมาก <laughs> ก็คือเราจะไม่ได้สิ่งของที่มันจำเป็นก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องซื้อของที่มันจำเป็นก่อนนะคะ ส่วนของอย่างอื่นก็เอาไว้ทีหลังเนาะ เราคิดว่าเราจะซื้อของที่เราชอบจริงๆ เพราะถ้าเกิดอะไรที่เราไม่ชอบเราก็จะไปดูร้านต่อไปนะนะจ๊ะ เพราะเราไม่ได้จะมาช็อปแค่ร้านเดียวแน่นอน ฉันอยากได้รองเท้าใส่ไว้ในห้องน้ำอะที่แบบรองเท้าห้องน้ำแล้วก็รองเท้าใส่ตรงระเบียง มีคู่ละหกสิบบาท นี่สีขาว นี่ ฉันจะเอาไว้ใส่ในห้องน้ำสีไหนดี อันนี้สีขาว อันนี้สีม่วง
สีขาว
สีขาวใช่ไหม
อืม
โอเคเราได้อย่างหนึ่งแหละ
ฮัลโหล
อืม อันนี้เราก็จะซื้อเป็นตะกร้าใส่ของไปด้วยนะ อันนี้ก็คือของที่เราได้แล้ว
ได้แค่สองอย่างนะ
เราได้มาสองอย่าง ไม่เดี๋ยวไปร้านอื่นอีกเราต้องไปอีกเยอะ
เจอตั้งนานได้สองอย่าง โอ้
ถ้าเราไม่เจอของที่ถูกใจจริงๆ เราจะไม่ซื้อ ไปจ่ายตังค์ เสียค่าเสียหายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สองอย่าง ก็ส่วนมาก daiso อ่ะ มันจะราคาประมาณหกสิบบาทนะคะ แทบจะทุกชิ้นเลย โอเค เราไปร้านอื่นกันต่อเลย คือแบบมันมีแต่ของน่ารักน่ารักอะ ถ้าเกิดเราเข้ามาร้านนี้เราต้องเสียเงินเยอะแน่ๆเลยทุกคน มันน่ารักมากอะทุกคน ยี่สิบห้าบาทเอง เห็นปะคือมันน่ารักกุ้งกิ้งมากแต่ละอย่างอะ เนี่ยที่เราเล็งเอาไว้คือเราเล็งอันนี้อยู่เว้ย ลิง แทนแทนแทนเป็นไงล่ะ คือแบบน้องน่ารักมาก เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก เธอฉันเลือกไม่ถูกว่าเราจะเอาอะไรดี
เอาของที่แกจำเป็นซื้อ
ไม่อันนี้มันก็จะเป็นในระดับหนึ่ง
อืม
<laughs> มันไม่ใช่ของที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นว่าเราจะมาซื้อแต่เราคิดว่ามันก็จำเป็นในระดับหนึ่ง
อันนี้น้องน่ารักอะ อันนี้ก็จะเป็นถุงตะข่าย เอาไว้ใส่เขาเรียกนะชุดชั้นในกับ กางเกงในนะคะ เวลาที่เราจะซักเครื่องหรือว่าเราจะเอาลงไปปั่นในเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอะแล้วก็เอาใส่อันนี้ก่อนเพื่อไม่ให้แบบผ้ามันเสียเนาะเพื่อไม่ให้แบบยางมันยืดดีกว่า
คือฉันจะเอาลายไหนดี เฮ้ยแต่ใจจริงอะชอบลายนี้อะ นี่ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ มันจะเป็นแบบกิ๊บหนีบผ้าทุกคน แล้วมันเป็นแบบสีพาสเทลด้วยดูดิ แล้วเยอะมาก ยี่สิบห้าบาท อันนี้ก็คือของที่เราจะซื้อนะคะ ได้สามอย่างแล้ว คือแบบของที่นี่ถูกมากเราก็เพิ่งมาเห็นนะคะ นี่ทุกคนอย่างแก้วน้ำวันเนี้ย สิบเก้าบาท คือแบบมันถูกมากอะ เรามาครั้งแรกนะจริงๆเราไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย
ไม่เขาเคยมา
ฮะ
เขาเคยมา
ก็นั่นแหละให้ตากล้องตากล้องเคยมาก็เลยพาเรามา เนี่ย อันนี้สิบสองบาท
อืม
เนี่ยถูกปะ
มันมีแก้วแบบเป็นแก้วแต่ไปหาดูดิ นี่ผ้าเช็ดมือได้หกบาทมั้ง
ฮะ
ผ้าเช็ดมือ
เท่าไหร่นะ
หกบาท
จริงอะ เอาสีนี้แล้วกันเนาะทุกคนคือแบบ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะดูแต่ละอันดิ เก้าบาททุกคนคือมันแบบถูกมาก อันนี้ก็เก้าบาทนะคะแล้วเก้าบาทไม่พอหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะก็ตกชิ้นละสี่บาทกว่าทุกคน เป็นไงคือมันเยอะแล้วมันก็แบบ ถูกมาก
ม่วงสวยนะ
นี่ทุกคนแล้วสิ่งที่เราจะซื้อต่อไปก็คือพรมเช็ดเท้านะคะ
อุ้ยสี่สิบสี่บาทเอาไหม
ทุกคนดูราคาดิ อย่างอันนี้นะสี่สิบสี่
เดินผ่านกี่ร้านหลักร้อยหมดเลย
ใช่เราเดินผ่านแบบแทบจะทุกร้านก็คือไม่มีร้านไหนถูกเท่านี้แล้ว คือเราก็เพิ่งเจอร้านนี้เหมือนกันนะอันนี้เห็นไหมอันนี้ก็สี่สิบเก้าบาท ดูตุ๊กตาดิทุกคนให้ทายว่าตุ๊กตาเท่าไหร่อ่ะนี่ประมาณนี้ มาถือสิ อันนี้ตัวนี้กี่บาท ตัวนี้กี่บาท ร้อยหกสิบเก้าบาท เป็นไงล่ะเห็นไหม อ่า ซึ่งเราคิดไว้แล้วว่าเราจะเอาสีนี้ เราสะดุดตามมาแต่ไกลเพราะเราชอบสีเขียวด้วย แต่อันนี้ก็โอเคนะ อันนี้ของตากล้อง
ซื้อให้ <laughs>
อันนี้ของเรา เฮ้ยขนมันนุ่มมากอะยี่สิบเก้าบาท
เออ
เอาสีไหนดี
สีฟ้า แล้วแต่แกแกจะหกสิบเท้าไปใช้ของนี่ไง เออไปดูหอไหมไปดูหอไหม ร้อยสามสิบเก้า แกข้างล่างข้างล่าง นี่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 
โอ้ my god สามสิบห้าบาท
ใส่เครื่องสำอางได้ด้วย
ใช่ เราต้องการอย่างนี้อยู่พอดีเลย
จะเอาไหมนะ
เอา งั้นเอานี้แล้วกันเนาะ
อ่า ลายสวยนะ
ก็น่ารักดีนะ
ลายสวยนะ
นี่คือแบบ สิบเก้าบาท มันต้องโดนแล้วแหละมันต้องโดนแล้วแหละ
จ้า ดูดูก็อยู่มันก็มาเก๊กท่าซื้อของอันนี้จริงอะผมถือนะเว้ยเขาไม่ได้ถือหรอก แล้วคือแบบเขาอยากแบบว่าดูแบบเดินช้อปปิ้งไงถือของแต่ที่จริงให้ผมถือเว้ยหลังกล้องก็ให้ผมถือ
นินทาอะไรฉัน
ว่าไม่ได้นินทา
ตอนนี้เราก็ได้ของทุกอย่างครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะกลับที่พักกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ดูว่าเราได้ของอะไรมากันบ้าง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงหอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาบน้ำแต่งตัวกำลังจะนอนแล้ว แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องมาเปิดของให้ทุกคนดูก่อนเนาะว่าวันเนี้ยเราได้อะไรมาบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ไปมาทั้งหมดสามร้านนะคะ มีร้านอะไรบ้างเราก็ไปเริ่มจากร้านแรกกันเลย ร้านแรกที่เราไปวันนี้นะคะ ก็คือร้าน daiso ก็ร้านนี้นะคะที่ปอนชอบอะเพราะว่าในร้านอะของมันเยอะ คือแบบไม่รู้ดิมันมีของแบบแทบทุกอย่างเลยนะที่เราต้องการนะ คือของเยอะมากทุกคน แล้วในร้านเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีแต่ราคาหกสิบบาท อืม แล้วก็จะมีอาจจะถูกกว่านั้นหรือมากกว่านั้นนะคะ ก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ของในร้านก็จะราคาแค่หกสิบบาทเท่านั้นทุกคน อันนี้นะคะ ชิ้นแรกเนี่ยเราได้มา เป็นตะกร้านะคะ ก็เป็นตะกร้าใส่ของอเนกประสงค์นะคะ ก็นี่เป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ราคาหกสิบบาท อย่างที่สองที่เราได้มานะคะ นั่นก็คือ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะปอนเอาไว้ใส่ในห้องน้ำเนาะเป็นรองเท้าแบบเอาไว้ใส่ในห้องน้ำนั่นแหละ ก็สำหรับร้าน daiso นะคะเราก็ซื้อมาสองอย่างร้าน daiso นะคะเราก็หมดค่าเสียหายไปนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่ มาร้านต่อไปกันบ้าง ร้านต่อไปนะคะนั่นก็คือร้านโมชิ ข้อดีของร้านโมชินะคะที่ปอนชอบอะก็คือสินค้าหลายๆอย่างแทบจะทุกอย่างเลยนะคะทุกคนแบบน่ารักแบบฟุ้งฟิ้งตะมุตะมิมากทุกคนก็คือแบบคนอย่างปอนนะคะเข้าแบบร้านที่แบบมันน่ารักกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งอย่างนี้นี่คือเราแบบโอ้ เราดูแบบนุ่มนวลเราดูแบบละลายไปเลยอะเห็นของแบบแต่ข้อเสียมันก็มีนะทุกคนคือข้อเสียคือตรงที่เราจะอดใจไม่ไหวคือเราคิดว่าเราอะจะไปซื้ออะไรใช่ไหม แต่พอเราเห็นสิ่งของบางอย่างที่มันน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยหรือว่าสิ่งของหลายๆอย่างที่มันน่ารักอย่างเงี้ยเออเราก็อยากจะซื้อทุกคนมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราจะต้องหมดตังค์ไปกับของที่มันมันไม่จำเป็นหรือว่าของที่เราไม่ได้จะซื้อตั้งแต่ที่แรกอะทุกคนเข้าใจปะคือมันข้อเสียมันก็มีอยู่ตรงนี้แหละที่มันจะทำให้เราเสียเงินเพิ่มขึ้นนะคะ นี่อันนี้เราก็ได้อันนี้มานะคะก็เป็นกิ๊บหนีบผ้านะคะ ราคายี่สิบห้าบาท นี่เห็นปะ คือแบบน้องน่ารักแบบเป็นสีพาสเทลอะทุกคน เราชอบเราก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มานะคะอย่างที่สองนะคะที่เราได้มาจากร้านโมชินะคะก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นถุงซักผ้านะคะก็เอาไว้แบบใส่ อะไรนะชุดชั้นในเนาะอะไรอย่างนี้ เวลาเราจะปั่นเครื่องอะเพื่อที่จะได้แบบถนอมผ้าแล้วก็แบบไม่ให้ยางมันยืดเนาะนี่แล้วก็จะเอาใส่อันนี้นะคะแล้วเราก็เอาลงเครื่องปั่นอีกที อย่างที่สามอันนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะคะก็คือก่อนที่เราจะซื้อของนะคะก่อนที่เราจะไปซื้อของวันเนี้ยคือเราได้แผนเอาไว้แล้วว่าเราจะซื้ออะไรบ้างแต่อันเนี้ยคือเราไม่ได้แผนไว้เพราะว่าเราชอบอะ คือแบบเราชอบความน่ารักกุ้งกิ้งอะเข้าใจป่ะมันเป็นแบบ Post-it อะทุกคนใช่ป่ะก็คือ Post-it นะคะทุกคนเอาไว้แบบเขียนแล้วก็แปะๆแต่คือเราชอบความน่ารักของมันนี่แหละข้อเสียของร้านนี้ก็คือมันมีแต่ของน่ารักน่ารักทำให้เราแบบอดใจไม่ค่อยจะไหวทุกคน โอเค มาถึงร้านสุดท้ายนะคะนั่นก็คือร้านที่สามจะบอกว่าร้านเนี้ยของถูกมากแล้วเราก็เพิ่งไปเจอนะคะคือเราไม่รู้ว่ามีร้านนี้ด้วยอืมเราแบบบังเอิญเดินเจอเอ้ยไม่สิเราอะบังเอิญเดินไปเจอด้วยแล้วตากล้องของเรานะคะก็คือพี่แซมซุงหรือว่าน้องแซมซุงของเรา <laughs> ก็เคยไปร้านนี้แล้วแล้วก็แนะนำให้เราไปนะคะเราก็เลยลองไปดูสรุปว่าของมันถูกมากเลยทุกคนของอย่างแรกที่เราได้มานะคะนั่นก็คือนี่ อันนี้ก็จะเป็นพรมเช็ดเท้านะคะ เป็นไงผืนใหญ่ปะ เป็นจะเป็นสีเขียวแบบ สีเขียวอ่อนเขียวมิ้นท์นะทุกคน ให้ทายว่าราคากี่บาท หลายหลายๆคนอาจจะรู้แล้วเนาะใน vlog อืมก็ราคา สี่สิบสี่ บาท คือแบบราคามันถูกมากทุกคนร้านนี้เอาจริง เป็นไง สี่สิบสี่ บาท ของอย่างต่อไปนะคะ ก็คือ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าเช็ดมือนะคะ หรือว่าผ้าเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรต่างๆนะคะ ได้หมดเลย อันเนี้ยมันแผ่นละ หก บาท เป็นไง อันเนี้ยผืนละหกบาทนะ แล้วเขาก็มีโปรด้วยนะ ก็คือซื้อสองผืนนะสิบบาทนะคะ ก็ตกผืนละห้าบาทเองทุกคน คือแบบมันถูกมากจริงๆอ่ะ มา อย่างต่อไป อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดผมนะคะ หรือว่าผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ราคา ยี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวเราแกะให้ดูว่าผืนมันเท่าไหร่ คือปอนคิดว่าปอนอ่ะจะซื้อเอามาเช็ดผมไง ปอนอยากได้เช็ดผมผ้าเช็ดผม รู้สึกว่าเราจะคุมโทนสีเขียวนะทุกคนดูดิ คือแบบเราคุมโทนสีเขียวอะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้าอันนี้นะคะ ผ้าที่เอาไว้เช็ดผมนะคะ ผืนละ ยี่สิบเก้า บาท สีน่ารักด้วยทุกคนดูดิ มาอย่างต่อไปคือจะบอกว่าร้านเนี้ยเราซื้อของมาเยอะมาก เพราะว่ามันถูกนะคะทุกคน คือมันของมันน่ารักด้วยแล้วมันก็ถูกด้วยนั่นเอง อย่างต่อไปก็จะเป็นแก้วนะคะ อันนี้เราก็แพ้ให้กับความน่ารักของเขานะคะ นี่ ก็จะเป็นแก้วนะคะ ปอนเอาไว้ใส่แบบชงพวกคอลลาเจนกิน แล้วก็แบบ ใส่น้ำใส่อะไรกินนะคะ เวลาแบบเราปั่นน้ำแล้วก็เอามาใส่แก้วอันนี้นะคะ แบบ น่ารักมาก มาเริ่มกันที่ของต่อไป เอ้ย เมื่อกี้ลืมบอกราคา ราคาแก้วนี้นะคะ เออ แก้วนี้ราคากี่บาทนะ แก้วอันนี้นะคะ ราคา ให้ทายทุกคนราคาเท่าไหร่ อันนี้นะคะ ราคา สิบเก้า บาท ทุกคน คือแบบน่ารักมาก แล้วก็ถูกมากด้วย ของน่ารักและราคาถูก แล้วก็ไม่รอช้านะคะ มาที่ของชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำเหมือนกัน อันนี้ก็เราก็ได้มาในราคา สิบเก้า บาท เช่นเดียวกัน ของอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่เครื่องสำอางนะคะ หรือว่าเป็นแบบกล่องอเนกประสงค์ใส่อะไรก็ได้ แต่ว่าปอนซื้อมาใส่พวกเครื่องสำอางต่างๆนะคะ ของปอนเอง ก็กล่องนี้นะคะ ราคาแค่ สามสิบห้า บาททุกคน เห็นไหม ถูกมาก น้องถูกแล้วน้องก็น่ารักมากๆ โอเค หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวปอนจะรวมยอดให้ฟังว่าเราอะเสียค่าเสียหายกับของที่เราไปช็อปมาวันนี้กี่บาท ร้านแรกนะคะ ร้าน daiso ที่เราไปซื้อของมา เราซื้อของสองชิ้นนะคะ ก็เราเสียค่าเสียหายไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ร้านที่สองนะคะ ก็เป็นร้านโมชิ ร้านโมชิเนี่ยเราเสียค่าเสียหายไปทั้งหมด แปดสิบ บาทนะคะ ก็เป็น สองร้อย บาทแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ร้าน Priceway ใช่ ร้านที่ของถูกๆเนี่ยนะคะ ที่เราได้ เอ่อ บอกไปเมื่อกี้ เราลืมบอกชื่อก็คือร้านชื่อร้านว่า Priceway นะคะ ก็ไปหาดูกันได้นะคะ ก็ร้านนี้เนี่ยเราซื้อของเยอะที่สุดนะคะ ก็เสียค่าเสียหายไปทั้งหมดแค่ สองร้อย บาททุกคน รวมกันก็เป็น สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะทุกคน สี่ร้อย บาทพอดีเลย วันนี้เราก็ เสียค่าเสียหายในการซื้อของช็อปของเข้าหอต่างๆนะคะ ไปทั้งหมด สี่ร้อย บาท โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กด subscribe ปอนด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้อยากให้ปอนทำคลิปแนวนี้มาอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้าน ใต้คลิปนี้ได้นะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย และนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะ ที่เราได้ซื้อมาวันนี้ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมปอนถึงแบบเออซื้อของน้อยจังแบบมันยังมีของอีกหลายอย่างเลยที่จำเป็นสำหรับหอนะคะ ก็ปอนอะได้นำมาจากที่บ้านแล้วเนาะ ก็ของพวกนี้เนี่ยก็เป็นของที่ปอนอะซื้อมาเพิ่มนะคะ ก็เป็นของที่ปอนไม่ได้เอามาจากที่บ้านนั่นเอง นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ